ตอนนี้นะเรียกว่าในสื่อโซเชียลไม่มีใครไม่รู้จักน้องหมีเนยค่ะ ถึงขนาดกับชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยนะคะเขามาตั้งคำถามว่าทำไมคุณ Butter Bear เนี่ยหรือว่าน้องหมีเนยของคนไทย ถึงได้เป็นที่นิยมกันมากมายขนาดนี้ โดยมีชาวต่างชาติคนหนึ่งนะคะ เขาได้มาทำคลิป เขาบอกว่าตอนที่ฉันอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ย ฉันได้ไปเที่ยวที่ห้าง เอ็มสเฟียร์ คือฉันงงมากๆเลย ฉันไม่มีวันจะเข้าใจว่าทำไม Butter Bear เนี่ยถึงได้รับความนิยมมากมายขนาดนั้น ดูนี่สิ คืองงมากๆเลยอะทำไมถึงมีคนมารอถ่ายรูปเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เรียกว่ายืนต่อแถวยาวเลยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยสิ ฉันไม่แน่ใจนะ ดูหลายๆคนน่ะ ลักษณะคล้ายกับคนญี่ปุ่นเลย <laughs> คือจริงๆเนี่ยก็เป็นสาวไทยธรรมดานี่แหละนะคะ แต่ว่าคนไทยเราเดี๋ยวนี้แต่งตัวน่ารักค่ะ และหน้าตาก็น่ารัก โดยฝรั่งคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเอ๊ะ หรือจะเป็นสาวๆชาวเอเชียตะวันออก แต่นั่นก็คือฉันแค่เดาเท่านั้นเองนะ ฉันหมายถึงดูสิ จริงๆก็เหมือนเป็นคาเฟ่ปกติอะ หรือบางทีฉันอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ดูสิทุกๆสัปดาห์ เอ็มสเฟียร์ ใกล้ๆกับสุขุมวิทสามสิบสามเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบโด่งดังขนาดนี้ ช่วยบอกฉันนิดนึงละกัน แล้วก็มีต่างชาติอีกคนนึงนะคะทำคลิป บอกว่านี่แหละคือฝูงชนที่มารอต้อนรับ Butter Bear คือแบบว่าฉันงงมากๆเลย ที่กรุงเทพมหานครมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอนี่ โดยมีต่างชาติบางคนนะคะ <laughs> มาคอมเมนต์คนแรกค่ะ เขาชื่อ Life of ที เจ เขาบอกว่าใครหรืออะไรคือ Butter Bear คือฉันยังไม่รู้จักเลย ช่วยอธิบายฉันทีเถอะ โดยมีคนไทยมาตอบให้นะคะ บอกว่าเริ่มต้นจากการเป็นร้านเบเกอรี่นี่แหละ แต่ว่ามาสคอตเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างดี เรียกว่าตอนนี้กลายเป็นซูเปอร์ไวรัลแล้วแหละ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าทิกเกอร์ เขาบอกว่าโฆษณารอบๆเนี่ยคืออะไรหรอ โดยก็มีคนมาตอบให้นะ บอกว่านี่คือ Butter Bear แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขียนเป็นภาษาอินโดค่ะ เธอใช้ชื่อว่าเจนแพตตี้ บอกว่านี่คือไอดอลใหม่ เป็นไอดอลที่มีเพียงแค่หุ่นเดียวเท่านั้น แต่ว่าดูน่ารักจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น บอกว่านี่แหละเป็นอีกหนึ่งความกังวล ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมคนถึงไปมุงมาสคอตเยอะขนาดนั้น กลัวจังเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่างชาติอีกคนนึงนะคะบอกฉันไม่เข้าใจเหมือนกัน มาสคอตหมีเนี่ยน่ารักนะ แล้วฉันก็เคยเดินชนกับมาสคอตตอนที่ฉันไปห้างสรรพสินค้าด้วย ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมผู้คนถึงคลั่งไคล้มากมายขนาดนั้น และต่างชาติอีกคนหนึ่งใช้ชื่อว่าบรูโน่นะคะ เธอบอกว่างงมากเลย เนย คือเนยอะไรหรอ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขียนเป็นภาษาอินโด เธอบอกว่ามาสคอตแบบนี้มีแฟนๆติดตามไอดอลมากมาย ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าน้องเนยเนี่ยจะมีคนติดตามมากมายขนาดนั้น อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะต่างชาติใช้ชื่อว่า G-Wave เขาบอกว่าจะต้องตรวจสอบบันไดเลื่อนด้วยนะ ว่ามีความผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า เพราะว่าคนเยอะขนาดนั้นระวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ โดยคนไทยส่วนใหญ่นะเข้ามาคอมเมนต์มากมายค่ะ เรียกว่ามาช่วยอธิบายให้ชาวต่างชาติเข้าใจนะ บางคนก็บอกว่ามาสคอต Butter Bear เนี่ยเป็นหมีที่สร้างความอบอุ่นด้วยการสื่อสารกับทุกๆคนด้วยการแสดงอารมณ์ที่ดูน่ารัก แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข รวมถึงทำให้ทุกคนยิ้มได้ บางคนค่ะ ก็บอกว่าฉันคิดว่าการตลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสคอตเนี่ยได้รับผลกระทบดีจริงๆเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เจ้า Butter Bear เนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยไปแล้ว บางคนค่ะก็บอกว่ามาสคอตของ Butter Bear เนี่ยน่ารักมากๆ เต้นเก่งแล้วก็เต้นพริ้ว แถมยังใจดีแล้วก็บริการเก่งด้วยนะ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าปกติเนี่ยผู้หญิงทุกๆคนจะชอบตุ๊กตาอยู่แล้วใช่ปะ คราวนี้พอมาเจอ Butter Bear ที่แบบแสดงออกถึงความน่ารักแล้วก็สดใส รวมถึงเป็นมิตร เธออะเต้นเก่งมากๆเลยนะ ก็เลยสามารถเข้าไปครองใจหลายๆคนได้ไงล่ะ บางคนก็บอกว่าฉันมีคำถามเหมือนกันว่าทำไมหมีเนยเนี่ยถึงเป็นที่นิยมมากๆ แต่ว่าหลังจากนั้นถ้าเกิดใครกำลังสงสัยอยู่นะแม้กระทั่งตอนนี้ลองไปดูคลิปของเธอสิ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตกหลุมรักเธอได้อย่างง่ายดาย บางคนก็บอกว่า Butter Bear นี่แหละเป็นหมีที่น่ารักที่สุดในโลก ถึงแม้จะเป็นเพียงมาสคอตธรรมดาธรรมดาก็เถอะ แต่ว่าน่ารักแล้วก็มีทักษะการเต้นเหนือสิ่งอื่นใด คุณไม่สามารถหาได้ในมาสคอตอื่นๆเลยนะ ถึงแม้ว่าแบรนด์อื่นๆจะรู้ว่าเพียงแค่มีมาสคอตก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้ แต่ก็ไม่เหมือน Butter Bear อยู่ดี บางคนก็บอกว่าเรารัก Butter Bear เหลือเกิน เธอน่ารักมาก ทำให้ฉันรู้สึกดีๆ ช่วยรักษาหัวใจของฉัน ฉันได้กลิ่นเนยตลอดเวลาเลยอะ เวลาฉันเห็นหน้าเจ้าหมีเนยเนี่ย บางคนค่ะ ก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าตัว character ของ Butter Bear เนี่ย เธอดูจิตใจดีแล้วก็เป็นมิตรด้วยนะ ไม่ใช่แค่เป็นเพียงมาสคอตธรรมดาที่ไร้ชีวิตชีวา แต่เธอเนี่ยมีการแสดงออกถึงรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งส่องมาถึงภายใน ทำให้คนหลายๆคนที่พบเห็นรู้สึกหลงรักเธอ รวมถึงฉันด้วยแหละ บางคนค่ะก็บอกว่าเจ้า Butter Bear เนี่ยโด่งดัง เพราะว่าตัวเธอทำเหมือนกับเป็นดาราไงล่ะ เธอก็เลยอินเทรนด์แล้วก็เต็มไปด้วยความน่ารัก และยังมีมารยาทดีด้วยนะ จิตใจเน้นบริการ ดูการเต้นของเธอสิ สุดแสนจะยอดเยี่ยมเลยแหละ บางคนก็บอกว่าสามีของฉันก็พูดเหมือนกันเลย ว่าไม่เข้าใจเป็นแค่เพียงมาสคอต ทำไมคนไทยถึงได้หลงไหลขนาดนั้น อีกคนนึงค่ะ ก็บอกว่าฉันไปเอ็มสเฟียร์วันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามีผู้คนนะแออัดคับคั่งห้างเรียกว่าแบบโอ้โหแน่นไปหมดเลย ทุกๆคนกำลังไปยืนรอ Butter Bear โอ้โห ฉันเห็นแล้วแบบว้าวจริงๆ บางคนค่ะ ก็บอกว่าทุกๆสุดสัปดาห์หลายๆคนจะต้องมาพบกับบัตเตอร์แบร์จะมีการแสดงที่น่ารักน่ารักเพียงพบเจอครั้งเดียวคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณตกหลุมรักเธอไปแล้วอีกคนหนึ่งก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าการที่บัตเตอร์แบร์เนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทยน่าจะเกี่ยวกับมาสคอตด้วยนะอาจจะมีหลายๆคนคอยสนับสนุนเจ้าบัตเตอร์แบร์นี้อยู่บางคนก็บอกว่าฉันเองเป็นคนไทยที่ไม่เข้าใจฉันเข้าใจนะว่าหมีน่ารักแต่ว่าก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมถึงแบบว่ามีหลายๆคนไปยืนออกกันเพื่อรอดูเจ้าหมีเนยเนี่ยบางคนก็บอกว่าเออคิดว่ามีเหตุผลหลายอย่างในการตอบคำถามว่าทำไมแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ต้องลองไปค้นหาด้วยตัวเองลองไปยืนรอบัตเตอร์แบร์สักครั้งหนึ่งสิคุณจะรู้นะว่าบางทีอ่ะก็มีความสุขไปอีกแบบนึงนะบางคนค่ะก็บอกว่าบัตเตอร์แบร์เนี่ยเธอไม่ได้เป็นที่นิยมเท่านั้นนะแต่เนื่องจากความน่ารักของเธอนี่แหละแล้วก็ความพยายามของเธอตั้งแต่วันที่อยู่คนเดียวตอนแรกคงไม่ค่อยมีใครสนใจเธอเท่าไหร่แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้เลยตั้งใจทำงานซึ่งตอนนี้เจ้าบัตเตอร์แบร์ไม่ได้โด่งดังแค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะหลายๆคนเดินทางมาไกลๆเพื่อมารอเจอบัตเตอร์แบร์ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้แหละแล้วสินค้าก็น่ารักมากๆเลยบางคนก็บอกว่าบัตเตอร์แบร์เนี่ยเป็นมาสคอตที่น่ารักแล้วก็เท่าที่ฉันเคยเห็นมาเนี่ยน่ารักมากที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ใครเห็นครั้งแรกก็ตกหลุมรักไปซะแล้วบางคนค่ะก็บอกว่าลองรอดูสิในทุกๆช่วงเวลาของเจ้าน้องหมีเนยเนี่ยไม่ว่าจะเต้นหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ดูน่ารักแล้วก็อ่อนน้อมเหลือเกินบางคนค่ะบอกว่าฉันเข้าใจนะว่าเจ้าบัตเตอร์แบร์เนี่ยดูน่ารักแต่ว่าสำหรับฉันคิดว่าคงไม่ได้ไปยืนต่อแถวอะอาจจะดูแบบว่าเหมือนกับเป็นเซเลบอะไรสักอย่างของเอ็มสเฟียร์ไปแล้วนะบางคนค่ะเขาบอกว่าบัตเตอร์แบร์เนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็เธอมีความสามารถที่จะเต้นตามเพลงยอดนิยมได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพลงเกาหลีเพลงไทยเพลงเวียดนามนั่นแหละที่ทำให้น้องหมีเนยเนี่ยเขามีเอกลักษณ์แล้วก็น่ารักมากๆไงล่ะแล้วก็มีต่างชาติอีกคนหนึ่งนะคะชายชื่อว่าสตีเฟนบอกว่าฉันรู้สึกตลกมากๆเลยเคยไปดูเจ้าบัตเตอร์แบร์นี่แหละเต้นรำกับเขาครั้งหนึ่งฉันรู้สึกว่าตลกมากๆเลยแล้วก็ท่าทางของเขาเนี่ยให้เกียรติกับทุกๆคนด้วยนะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเห็นเจ้าบัตเตอร์แบร์หมีเนยของคนไทยที่ได้รับความนิยมเรียกว่าอย่างหนานแน่นเลยนะถึงกับฝรั่งนี่อึ้งไปเลยค่ะอย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ